ใครหารถเล็กราคาแสนกว่าบาทมาแล้วครับคันนี้ต้องบอกว่าคันที่ผมคัดมาให้เนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียว แล้วไมล์น้อยมากๆนะคันนี้วิ่งแค่แสนโลนะครับมาด้วยสีขาวนะคันนี้เป็น TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า อี ครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง ตัวเนี้ย Minor Change แล้วนะฮะ Minor Change ยังไงก็คือ สองพันสิบสอง เนี่ยจะได้กระจังหน้าเป็นโครเมียมแล้วนะฮะแล้วก็ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าแบบรมดำนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้นะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว E เอ บี เอส อ่า E เอ บี เอส Airbag นะครับเป็น E เขาเรียก E Safety นั่นเองนะออปชั่นดีแน่นอนนะครับอ่ามากับ เลขทะเบียนสวยๆให้ไปด้วยนะเป็นหมวดคอระฆังนะฮะหมวดเก่านะอ่าหมวดคอระฆังหมวดเก่าด้วยนะไม่มีเลขหน้า คันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีชุดแต่งรอบคันสเกิร์ตรอบคันนะครับน่าใช้มากนะอ่านะที่ผมบอกไฟรมดำเนี่ยมันจะมี มันจะมีความโคมมันจะเป็นโคมดำนะฮะสวยนะอ่า ล้อแม็กครับตัว Minor Change จะเป็นล้อแม็กรมดำเหมือนกันนะครับจะออกเป็นสีเทาเข้มๆนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ ครับนี่ดูดอกยางยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับยางขอบอ่าล้อขอบสิบห้านิ้วนะครับ อ่าต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเจ้าของแทบไม่ได้ใช้เลยเจ้าของอยู่แถวสะพานควายนี่เองอยู่คอนโดนะครับใช้มือเดียวมาตลอดนะครับในเล่มมือเดียวเลยไม่เคยติดแก๊สกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับแล้วก็ปรับพับไฟฟ้าได้หมดเลยนะตัว E ตัวนี้นะฮะกระจก อ่ามีอะไรนะมีคิ้วกันสาดสี่บานนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอ่ากุญแจรีโมทนะฮะตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับมีระบบ central lock ด้านข้างมีสเกิร์ตนะครับ อ่าริ้วรอยมีบ้างนะครับอ่า รถเพิ่งเข้าเลยแล้วก็ตัวนี้ให้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับขับดีแน่นอนนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็น โอ้มีออปชันเยอะนะเนี่ยด้านท้ายจะมีในเรื่องของสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะดูสปอร์ตเลยมีเซ็นเซอร์นะฮะมีสเกิร์ตนะครับโอ้โห สวยๆแบบนี้แล้วตัวนี้ไฟเป็น minor change แล้ว นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ากว้างขนาดไหน เป็นรถที่ทนมากนะ Vios ตัวนี้นะครับนี่ เปิดให้ดูเลยว่ากว้างนะครับวางของได้เยอะเลยนะครับเดิมๆนะเดี๋ยวเปิดขึ้นมาข้างในก็เป็นยางอะไหล่ครับผมเครื่องมงเครื่องมืออะไรครบนะครับ ผมเปิดพื้นให้ดูหน่อยนะฮะว่าพื้นเดิมไหมนี่ให้ดูเลยว่านี่นี่คือพื้นเดิมไม่มีไม่มีชนอย่างแน่นอนนะรับประกันได้นี่พื้นเดิมสนิทกาวเดิมกาวโรงงานจะเป็นสีครีมครีมแบบนี้ถูกต้องนะครับอันนี้คือกาวเดิมโรงงานนะครับถ้าเกิดรถชนมาเนี่ยมันจะไม่มีกาวแบบนี้ละนะครับนี่นะอันนี้บอกเลยว่า เดิมมากนะครับบอกเลยเดิมมากรถสวยเท่านั้นนะที่ผมคัดมานะครับแล้วก็โอ้โหใช้ได้เลยอ่ะขับดีแล้วดูโครงสร้างดิตะเข็บต่างๆเดิมๆน็อตฝาท้ายไม่มีขยับ นะฮะถ้าน็อตฝาท้ายไม่มีขยับเนี่ยแสดงว่า perfect นะผมบอกเลยนี่เนี่ยร่องเดิมหมดเลยนะครับ โอเค ภายในนะฮะเป็นตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับอ่าแผ่นให้ดูเลยว่าสวยๆแบบนี้ อ่าก็จะมี option นี่ไฟตัดหมอกแล้วก็กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านี่เป็นที่วางแก้วนะครับเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมานิดนึงตัวนี้มันเนี่ยประมาณนี้นะครับมีแอร์เนาะ พวงมาลัยตัวนี้เนี่ยจะเป็นพวงมาลัยท้ายตัดแล้วมีแอร์แบ็กแล้วตัวนี้เป็น E Airbag นะ R E Safety นั่นเองนะพวงมาลัยจะดู modern กว่าตัวปีสิบเอ็ดนะครับเห็นไหมมันจะดูทันสมัยกว่าแล้วก็มีแอร์แบ็กนั่นเองในส่วนของตัวนี้มี อ่าเดี๋ยวนะ หน้าจอไอเรือนไมล์เนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะครับจะเป็นเข็มนะครับแล้วก็เลขไมล์แค่หนึ่งแสนกับเก้าพันโลนะครับไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถมือเดียวด้วยนะครับ วิทยุยังเดิมๆนะคอนโซลตรงกลางยังสวยเลยนะครับใส่ ซี ดี ได้ เอ็ม พี สาม ได้นะแล้วดูจออะไรอย่างปกตินะครับก็สภาพดีนะครับ มีแอร์เนาะ อันนี้หัวเกียร์เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับอ่ามีหน้าปัดเป็นโครเมียมสวยนะ ใครมี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบเสียงจากมือถือก็เสียบตรงนี้ได้นะมีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงกลางนะครับเบรกมืออยู่ตรงนี้อ่าแผ่นต่อไปคอนโซลสวยๆเลยเป็นสีเหมือนไอวอรี่สีครีมนั่นเองนะครับคันนี้ ดูสบายตานะครับสีไอวอรี่เบาะหนังด้วยคันนี้เป็นเบาะหนังสีครีมนะมีโลโก้ Vios อ่าสวยๆเลยนะครับบอกเลยว่าสวยนะสภาพดีนะครับ โอเค สครับเพจ Vios อะไรก็มีนะ ข้างหลังกว้างนะบอกเลยว่านั่งสบาย Vios เป็นรถที่แบบ รถตลาดอะใช้งานดีนี่ดูดิ เบาะหนังสวยๆนะ ดูแลรักษาง่ายนะครับตอนนี้ราคาไม่แพงเลยนะครับแล้วก็ รถเนี่ยสิบสองปีคิดง่ายๆว่าวิ่งแค่แสนโลถือว่าน้อยมากๆนะอ่านี่ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ้าของเช็คได้เลยเจ้าของอยู่สะพานควายนี่เองนะครับ ไม่ต้องห่วงเล่มมือเดียวไม่เคยติดแก๊สเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับดูสภาพห้องเครื่องยนต์นะครับ เดิมๆนะ อ่าสภาพดีเลยเขาไม่ค่อยได้ใช้จริงๆนะนี่ น็อตฝาไม่มีขยับเลยนะครับดูน็อตแก้มต่างๆก็เดิมๆด้านในอะไรก็เดิมๆนะฮะ นี่ดูได้เลยนี่ดูคานหน้านะครับ เดิมๆอ่ะแผ่นไป นี่ชุดคานหน้าเดิมๆนะครับ นะ เหล็กเหล็กอะไรไม่มีเบี้ยวนะนี่ นะครับรูกลมสวยนะครับแล้วก็นี่น็อตฝาขยับไหมไม่ขยับเลย นะ นี่ ตะเข็บฝากระโปรงเดินตรงนี่โลโก้โตโยต้าก็มีนะสติกเกอร์อะไรก็อยู่ครบนะครับก็สบายใจได้ครับคันนี้นะบอกเลยว่า ได้มือเดียวป้ายแดงได้ไมล์แค่แสนโลและเป็นตัวปี สิบสอง Minor Change แล้วด้วยสำหรับ Vios คันนี้นะใครสนใจคันนี้โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 นะครับดูรถที่โยรัชดา BYBANK พระรามเก้าห้วยขวางครับ